ไปเอาต่อ ไปอยู่ทั้งหนาไป แต่อย่าอย่าเอียงกล่อง นี่ทำไมจะมีแท่นอยู่ตลอดไป อย่ากล้าที่ไหน
แจ้งมาอยู่อาจารย์
ฮะ
อปพลเพิ่นแจ้งมา
ครับ ตะตะคุยกับ นายก คุยกับ เลขาเพิ่นกัน
ยืนถ่ายอยู่นี่แล้วก่อนเบิ่งขบวน
เออปอปอปอเบิร์ดได้แผ่นเงินเดี๋ยวเบิร์ดได้แผ่นน่ะ เอาเอาหามาอีกแน่หามาอีกแน่ อุ้ยเงินยังเหลือหลายบ่อึดบ่อยากได้เงินเดี๋ยวนี้ แผ่นแผ่นหมดแล้วพระเดชพระคุณแผ่นเงินหมดแล้วพระเดชพระคุณเดี๋ยวนี้แผ่นหมดแล้วได้เท่าไหร่ แผ่นเงินหมดแล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ แผ่นเงินหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้หมดแอดแสบแล้วขน่อยเอ้ย เอาแผ่นทอง <laughs> อยากได้เงินได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เบิดแล้วขน่อยเบิดแล้วเบิดแล้วเขาก็บอกซื้อๆได้ขน่อยว่าท่านได้พิจารณายังขน่อยเบิดแล้วขน่อยได้เนี่ย เออเบิดแล้วขน่อยได้เนี่ย โอ้ยคำว่าเดี๋ยวพระคุณแต่จะพูดร่องจังหวัดเลขาร่องจังหวัดยืมเงินหมูมาทำบุญขน่อยบางงานเนี่ยโอ้มันจะอายเขาได้ขน่อยอะไรเนี่ย เออ ทางท่านปฐมพงษ์มีแผ่นทองไหม เออเออเออมาเขียนมาเขียนนี่เออเออมาเขียนแห่แล้วไม่ไง อ้อมโลดเอาอ้อมไปก็อ้อมอ้อมโลด นะครับใครยังไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลใดใส่แผ่นเงินแล้วมาใส่แผ่นทองเด้อบัตรนี้เด้อ นะครับจะเอาชื่อนามสกุลนะครับจะได้เวลาแล้ว เออเอาแห่เข้าไป ว่า เราจะได้เรียบร้อยเอาเงินจะพันมาเลย
บอสบอกว่า
มา
ไปหาใคร
มาเลยมาเขียนชื่อตัวเองเลยนะครับจะได้เข้าสู่พิธีแล้วบัตรนี่เขาหน่อยเออเบิดเงินนะเขาหน่อยแผ่นเงินเบิดนะเขาหน่อย
บอกเจ้า
แต่กำลังจะรอแผ่นทองให้โยมแห่แล้วก็เข้ามานะครับเข้ามานิดหนึ่ง เออเขียนชื่อนามสกุลลงเด้อแล้วก็หยอดใส่ตรงนี้เลยนะครับ หยอดใส่ตรงนี้เลย เออ ครับ ครับนิมนต์ครูบาอาจารย์เด้อเขาหน่อย นะครับอีกสักครู่ นะครับเมื่อมาถึงแล้วท่านใดทำบุญอยู่บ้านทางวิหารเนี่ยก็มาเขียนชื่อนามสกุลตัวเองวันเดือนปีเกิดใส่แผ่นทอง นะครับเพื่อที่จะให้ช่างไปเข้าที่เตาเตาเตาหลอมนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าเตาหลอม ท่านใดที่ยังไม่เขียนชื่อตัวเองเจริญพรเลยนะ ชื่อนามสกุลเขียนเขียนชื่อนามสกุลเอาเก้าอี้ไม่อีกแน่ตั้งโต๊ะท่านน่ะเอาเอาเอาเก้าอี้มาจะไปยืนอยู่หันน่ะ ให้โยมกำลังจะมาเขียนชื่อท่านใส่นี่ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะอย่าลืม เออชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็จะให้ช่างไปเข้าที่เตาหล่อหลอม นะครับเป้าหลอมใกล้แล้วใกล้แล้ว นะครับใกล้แล้วอีกไม่นานอีกสักครู่
แก๊บแก๊บ
นะครับให้ขบวนกฐินนะก็
แก๊บ แก๊บ
ก็เข้ามา
นี่ผู้จับเนี่ย
เออเอาเอาได้เก้าอี้ซื้อเก้าอี้อะไรกูเดินที่
ตีเว้ย เอาเราคนนี้ ตี เร็ว
เออ โยมกำลังจะมาเขียน นะครับโยมกำลังจะมาเขียนชื่อ เออโยมเขียนชื่ออะไรนะท่านใดอยากจะรอหลวงพ่อเงิน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาใส่เลยนะครับเอาใส่เลย เออไม่เป็นยังไงเนาะ นะครับให้ให้นะครับถ้าเสร็จแล้วก็เอากฐินเข้ามาด้านในเลยนะครับ แล้วก็ ท่านใดยังไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองเพื่อที่จะรอ หลวงพ่อเงินให้เจริญพรเด้อ นะครับเพราะว่าถ้าได้เวลาแล้วก็จะปิดเลยนะครับ เราจะไม่ได้หยุดเลย เพราะว่าตอนนี้ขบวนแห่กฐินกำลังหล่อหลอมก็เอาเก้าอี้มาให้โยมมันอีกแน่ใดเดี๋ยวมันเอาเก้าอี้ไม่อีกอ่ะให้โยมเขียนเลยนะครับ เออเพราะว่าเราจะ เข้าสู่พิธีก่อน เออว่าจะไหนเราพ่อใหญ่ โอ้ยพ่อใหญ่เออตั้งคนเลยบัด เนาะเออจะอ่านบอกเขียนแล้วไปอ่านออกไหม เขียนตัวหนังสือของอ่านบอก นะครับอย่าลืมนะครับเขียนชื่อเลยใกล้จะเสร็จแล้ว เออขบวนแห่กฐินก็รอบที่สามใช่ไหมนี่ เออเอาเรื่องเอาว่าเป็นยังเราพอให้เราเลยเป็นยังไงเอามันคักมันมัน เออให้โยมเออโยมเขียนเลยนะขยับเข้ามาเขียนชื่อ ฮะ แน่นอนมาติดไฟหน้ามันก็ขาดทุนเลยทานหมดเอามาไหมเอามาใส่ทานเนี่ยชอบชอบ เอาทานมาเนี่ยทานไม่มาเนี่ยมันเบิดอะไรจะเลย นะครับหมดแล้วหมดแล้ว เขียนแล้วบอกพระมหา นะครับเขียนเลยนะครับ อีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่พิธีเลยนะครับนี่ ครับอีกบ่โดนบ่นานเลย เออ กองย่าเอาทั้งบนบ่หรือเอาทั้งผีเลยนี่ เอาถ้าเสร็จแล้ว น้องๆน้องหนูนางรำก็เตรียมเลยนะครับ เออนางรำก็เตรียมเลยเอาไม่ใช่ผู้ใดได้ยินเสียงอีกประมาณหานาทีสิบนาทีก็จะปิดดิ เพราะว่าเวลาไปหลอมแล้วจะหลอมไม่ทัน เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองลงไม่ใช่เขียนเอาโหลดนี่ปากกานี่เนี่ยเอาเขียนเอา เขียนเอาโหลดเขียนเอาโหลดเขียนเอาเลย เออ เพราะว่าเราก็คงจะได้หลอมแล้วอีกสักครู่เออเขียนเสื้อเลยเสื้อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขียนนี่แม่นว่างในโต๊ะนี่ เออ เออเขียนโอ้ไม่ไงเล่าหอดวัดประสาทส้นมากก็มีบัตรเนี่ยก็เลย เอาเลยนะครับเออผู้ใดพอได้เขียนเสื้อเด้อ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็จะได้ให้จะได้เอาไปใส่เป้าหลอมเลยนะครับ ถือว่าเป็นดวงของตัวเอง เป็นดวงของเจ้าของในวันนี้จะอยู่จะเทหล่อเป็นหลุมรอลงของมันไม่รู้กี่ปีกี่พันพันปีหมื่นหมื่นปีนะครับดังนั้นท่านใดยังไม่ได้เขียนเจริญพรเลยในช่วงนี้นะครับเจริญพร เออเอา เอามาคักเบิ้งบัตรมาเขียนซื้อคักเบิ้งบัตรนี่ ถ้าเสร็จจากกองยาวแล้วคณะนางรำก็จะได้รำต่อเลยนะครับจะได้รำต่อเลยบัตรนี่ โอ้นี่หอดมาขอล้ำบัตรนี่ อ้าวก่อนจะรำขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใด ยังอยากจะหล่อรูปหลวงพ่อเงิน เออผมจะได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองให้เดินทางมา ด้านนาพิละ ทางอา อุโบสถธรรมชาติชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะเพราะว่าถ้าเสร็จแล้วเราก็จะได้ให้ช่างเอาไปหล่อ นะครับให้ช่างเอาไปหล่อดังนั้นประชาสัมพันธ์ออกตนญาติโยมท่านใดยังอยากจะหล่อรูปหลวงพ่อนะครับคณะคุณครูเหรอ คณะคุณครูโรงเรียนนะครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองลง นะครับประชาสัมพันธ์หลังจากนี้ก็จะได้ดูหมออาดูลูกๆและหลานฟ้อนเข้ามาเลยนะครับคุณโยมเข้ามาเลยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่แผ่นทองเพื่อว่าเราจะได้เอาเข้าไปในเตาหลอมที่ช่างกำลังจุดไฟร้อนระอุอยู่ชื่อเรานามสกุลเราวันเดือนปีเกิดเราจะเท เป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับประจำอุโบสถธรรมชาตินะครับประจำอุโบสถธรรมชาติแห่งนี้ไม่รู้จะอยู่อีกกี่พันปีกี่หมื่นปีชื่อเรานามสกุลเราวันเดือนปีเกิดเราเมื่อมีพระสงฆ์ทำวัดสวดมนต์มีสังฆกรรมอะไรต่างๆเราก็จะได้อยู่ตรงนี้นะครับฝากเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เด้อนะครับฝากด้วยโยมพ่อโยมแม่กำลังที่มาเขียนชื่อตัวเองนะครับ นะครับเขียนชื่อตัวเอง เออเอามาเบิงหลวดเอามา ใส่นะครับในช่วงนี้นางรำใกล้จะพร้อมหรือยังนางรำเจ้าหน้าที่ โอ้ขออนุญาตรถหนึ่งนช หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดยังไงเจ็ดสี่หรือเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร หนึ่งนชหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่กรุงเทพมหานครกรุณาได้เคลื่อนรถด้วยนะครับกรุณาเคลื่อนรถด้วยอธิษฐานเลยนะครับเออเอา บัดนี้นั่งล่ำเจ้าพ่อเราอ่ะ เอาเลยเปิดสาวเลยครับ
ตกไปตัดแน่เลยเนี่ย
โอ้ย อย่าหยาก็ปันเจ้า
คารตีอุบลราชธานีศรีวนาลัย แห่งสมัยพระวรตาผู้สร้างอาณาเรื่องที่วิไล ปวงประชาศรัทธาเลื่อมใสแต่ตอนต้องใจ ในบารมีอภิวันอัญชุลีกายวจีมโนนอม ก่อนจากกรมปนมไปเกสีสุภาวารวันนี้สีสกาสมมาน้อมจอมพระธรรมงามล้วนบรบวนติดตานต่อกาจังยอเอาคนนำยอมาสวงกังยังตั้งวางกลางกระหม่อมดอมมาลาบุษบาเอแต่งงามจังอินคนแปลงแต่งสวงสกาวายองค์พระไส หลังหานพระปางสูงบอนบารมีแผ่ขจรด้วยภาษาราษฎรกำนครทินอุบลบันดลบันดาลพรชัยเจ้าจอมแห่งนาคาราองค์พระวอและพระตาปกครองลาให้เมืองมุงพดุงให้อยู่สุขีบัดนี้สิเป่าสรรเสริญย่อองค์หลวงทองเงินเทิดตั้งไว้วางสี งานนี้ที่สวยสีโสดโส สาธุอิมัสมิงฐาเนอุปติทิตัง วรลังชตะวันนะพุทธรูปัง อัครตนังปณิตังอัมหากัง หิตายะสุขายะอะหังวันทามิ เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเม มหาปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิภวันตุเม บาทีวิถีมงคลปวงชาสาธุชนทรงเทิงพระสมภาร ญาณคนทั่วสถานบุญมหาสงกรานต์สืบสานประเวณี พระสงฆ์ทำรงศาสนาท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนี องค์สัตตาทั่วราชธานีน้อมอัญชุลีสวงซองอัญเชิญหลวงพ่อเงินสวยล้ำโสดสงพุทธกันนั่งลงอาบองค์พระทรงคือสุริยากินคืนทั่วพื้นธาราแค่ทองวันทาสาธุการทองคำแห่งแน่นแน่นระบำนาฏยกรรมลีลาภาพรพร้อมกับกาปฏิมา
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับ ค่ะทางกองอำนวยการนะคะค่ะเปิดให้ค่ะพ่อแม่พี่น้องสาธุชนค่ะเข้ามารวม
หลวงทองเป็นทองน้อมมาแนบดวงบุพภา
ทำบุญ ค่ะอยู่ทางกองอำนวยการนะคะ
พระธรรมด้วยน้อมนำพระธรรมแก้วศาสนาขอบูชาองค์หลวงพ่อเงิน ว่าสนองความสักกาบารมีบุญโญยิ่งมิ่งศรีวิสุทธิปุญญา เอกองค์ทรงล้ำงามตาแม่นยิ่งปฏิมาพุทธาเดโช ตั้งนะโมด้วยมโนกายวจีขอพระพรชัยศรีคุ้มเหลืองรักษา ปาดป้องอันตรายโรคาเพศไทยนา อย่าได้มากำกายให้รุ่งเรืองเรื่องเรือระบือไก่เงินทองหลั่งไหลโชคใจโชคพระคุณโปรดเมตตาปราณีสาธุชนสำราญรื่นชื่นกมลผ่านพ้นภัยรี อยู่อย่าง ดีทั่วชีวิต การสมดัง อธิษฐานน้อมประการองค์หลวงพ่อ
ครับ เสร็จไปเนาะอนุโมทนาครับ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชกิจจาภรณ์วัดสระเกศพระมหาเถรานุเถระ
เอาไป
นะครับขณะนี้จะได้เข้าสู่พิธี ครับท่านใดที่ยังไม่ได้เขียนแผ่นทองก็เจริญพรได้ในช่วงนี้นะครับในโอกาสนี้
ไว้มองว่าง
ขอกราบนิมนต์นะครับพระ
มานี่มานี่ก่อน
พิธีธรรมนั่งอธิษฐานจิตนะครับเมตตาที่ นั่งอธิษฐานจิตเลยนะครับ
เอาไปตั้งไว้มองว่างๆ
ทั้งสี่รูปนะครับขอนิมนต์
ไปพี่พาไป
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเวสวรรณวรกิจรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระครูอรุณธรรมโกศลรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระครูวิลาสปัญญาภรณ์เจ้าคณะตำบลกุดลาด